แม่อ๊อฟ ธนกฤตปล่อยโฮคู่กรณีขับรถชนลูกไม่เยียวยา ใช้ชีวิตสุขสบาย คู่กรณีอดีตดาราไร้เยียวยา ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลที่คนติดตามอย่างมากมาย หลังจากที่แม่ดวงกมลแม่ของอ๊อฟ ธนกฤตวุฒิโรธง นักแสดงจากภาพยนตร์ สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด ได้พาลูกชายที่อยู่ในสภาพป่วยติดเตียงมายังหน่วยคัดทหารกองเกิน เพื่อยืนยันว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริง ซึ่งนอกจากประเด็นเกณฑ์ทหารแล้วยังมีเรื่องคดีความ ที่ทางคู่กรณีที่ขับรถจนทำให้เกิดอุบัติเหตุปล่อยเบลอ ไม่มีการเยียวยาและช่วยเหลือค่ารักษาอย่างที่ควรทำ ล่าสุดคุณแม่ดวงกมลได้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส เกี่ยวกับทางคู่กรณีที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุว่า หลังจากเกิดเหตุคู่กรณีเยียวยาให้ สี่หมื่น บาท โดยคู่กรณีโดนตั้งข้อหาว่าขับรถในขณะเมาสุรา พอหลังจากที่ให้ สี่หมื่น หัวน้องเกิดอาการบวมแม่ก็ขอค่าเยียวยาอีก ห้าพัน แต่ทางคู่กรณีให้ สามพัน และอาทิตย์ต่อมาก็ให้อีก สามพัน รวมแล้วได้เงินค่าเยียวยาทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน บาท หมากัดคนเขายังจ่ายเยอะกว่านี้อีก นี่ชีวิตคนทั้งคนมาเยี่ยมแค่ครั้งสองครั้งช่วงแรกๆที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นไม่เคยมาเยี่ยมอีกเลย และไม่จ่ายค่าเยียวยา โดยพ่อคู่กรณีบอกว่าอยากได้เงินให้ไปฟ้องเอา โดยคุณแม่ดวงกมลได้เผยรายละเอียดค่าใช้จ่ายและค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดภายในหนึ่งปีว่า หมดไปเกือบ สามล้านบาทแล้วยังไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ทิ้งอีกเมื่อไหร่ ถ้ายังอยากให้น้องตายก็มาบีบจมูกน้องเลย เพราะคู่กรณีเคยโพสต์ข้อความหลังมีข่าว วันที่น้องนอนโรงพยาบาลว่าเหนื่อยมากก็ไปตายจบจบง่ายดี ซึ่งทางตำรวจได้มีการไกล่เกลี่ย ทางคู่กรณีจะให้เงินแม่ ห้าหมื่น บาทแล้วให้จบเรื่อง โดยพ่อคู่กรณีบอกว่าถ้าจะเอาเงินมากกว่านั้นก็ให้มันติดคุกไปเลย ทั้งๆที่ชีวิตคู่กรณีอยู่ดีกินดีไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ชีวิตผู้เสียหายเหมือนตายทั้งเป็น คุณแม่ดวงกมลยังเผยอีกว่าเรื่องคดีความตอนนี้แม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายไปประมาณ แปด ล้านกว่าบาท ทางคู่กรณีเสนอให้แค่ หนึ่งแสน ผ่อนให้เดือนละ สามพัน แม่อยากให้เขาคิดใหม่ และเห็นใจบ้าง สุดท้ายก็อยากขอบคุณคุณหมอที่รักษาน้อง และพยาบาลที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดา ขอบคุณเบลล่ารานี ขอบคุณทุกคนที่ไม่เอ่ยชื่อที่ไม่รู้จัก แต่มาช่วยน้อง แม่ขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ